สวัสดีครับผม สวัสดียามเช้าทุกท่านครับพบช่องบ่าวสุริยา channel นะครับผม
Okay.
วันนี้ก็ได้มานะครับ มาขึ้นร่องครับผม รอให้เขาเจ้า ย้ายฝุ่นเสร็จก่อนนะครับ นี่นะครับ รถย้ายฝุ่นนะครับผม เป็นรถของคนยิวนะครับ เป็นรถคันสีเหลืองนะครับผม เป็นรถคันสีเหลืองนะครับ สีเหลือง ดูนะครับ ดูอังคาราที่เขาย้ายนะครับผม ย้ายฝุ่นนะครับ นี่นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบ คล้ายๆเครื่องปั่นนะครับ ปั่นแล้วก็ย้ายไปแบบนี้นะครับผม ครับตัวนี้ก็เป็นของ คล้ายๆกับรถ เซเว่นนะครับอื่นครับนี่ครับ รถตักใหญ่นะครับผม เป็นฝุ่นขี้วัวนะครับผม ซึ่งจะมีรถพ่วงนะครับ รถพ่วง2ตอนนะครับ เอามา เทไว้ในสวนนะครับผม เพราะผมก็มาดึงนะครับ มาดึงรถขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่ารถพ่วงมามันจมนะครับผม เป็นดินทรายนะครับ นี่นะครับผม คันที่2ครับผม คล้ายๆกับเป็นเครื่องปั่นนะครับ เป็นปั่นเอา ฝุ่นนี่มันออกมานะครับ นี่นะครับ แบบให้กระจายนะครับผม เดี๋ยวไปใช้ที่บ้านเรานะครับเนาะ ถ้าไปใช้บ้านเราดีนะครับนี่แบบนี้นะครับ ใหญ่นะที่ไร่ที่นานะครับผม แต่ก็ต้องใช้รถที่มันแรงเยอะนะครับ เพราะว่า ตัวพ่วงของมันนี่มันหนักนะครับผม แล้วก็ต้องใช้แรงเยอะเลยนะครับ ในร่องสวนก็เป็นแบบนี้นะครับผมท่านเห็นไหมครับผมมาดึงร่องไว้นะครับเมื่อวันศุกร์นะครับผม นี่ก็เป็นกองฝุ่นเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับผม ดึงร่องวันศุกร์นะครับ2ส่วนนะครับวันนั้นนะครับ เขาก็จะย้ายไปตรงที่มันเป็นร่องเป็นร่องนะครับ ผมก็รอครับตอนนี้รอให้เขาย้ายฝุ่นไปประมาณสัก20 ร่องหรือ30 ร่องนะครับผมก็จะได้ไปขึ้นร่องนะครับ พื้นดินในที่นี่นะครับเป็นดินของดินทรายนะครับผมเป็นดงทะเลทรายเลยนะครับ ของประเทศอิสราเอลเลยนะครับทุกท่าน เขตนี้ก็เป็นเขตภาคใต้นะครับผม นะครับ ก็ได้มารอขึ้นร่องนะครับผมนี่นะครับผม ด้านหลังนะครับ แถวนี้ก็นี่นะครับ เป็นสวนนะครับผมเป็นสวนมีหญ้าขึ้นมาเต็มนะครับไม่ได้มาไถนะครับผม ไปแล้วนะครับอันนี้ นั่นนะครับเห็นไหมครับ มันจะ กระเด็นออกมาทั่วเลยนะครับผม ไปดูตอนขึ้นร่องเลยนะครับท่าน นี่นะครับผม ก็ได้มายกร่องขึ้นนะครับ เขาจะย้ายเป็นร่องๆแบบนี้เลยนะครับท่าน นะครับ ยกร่องขึ้นมานะครับผม ครับเขาก็ย้ายมาทางนี้ด้วยนะครับ เป็นร่องสวนยาวนะครับผม ลมเริ่มมานะครับผม ทำให้ฝุ่นนี่ติดในรถนะครับผม ลมแรงอยู่นะครับ ผมได้มาดึงร่องไว้นะครับเห็นไหมครับผมจะตรงอย่างนี้นะครับผม ยกร่องเพื่อให้มันสูงนะครับผมเพราะว่า เราจะเวลาเราจะได้มาปั่นนะครับมันจะได้ปั่นนี้ได้ลึกนะครับผม ลึกนะครับลึกอยู่ที่ ถึงนะครับยกร่องไว้นะครับผมพอปั่นก็ประมาณ 35-40 เซนติเมตรนะครับผม เพราะเราต้องยกร่องที่มันสูงนะครับผม ถ้าเราจะปั่นง่ายนะครับทุกท่าน ว่าเป็นโรตารี่ใหญ่นะครับผม นี่เลยนะครับทุกท่านก็จะเป็นร่องแบบนี้เลยนะครับผม ผมขึ้นเป็นร่องเว้นร่องเว้นร่องไว้ก่อนนะครับร่องเว้นร่องเว้นร่องนะครับผม นี่นะครับ เพราะว่าต้องไถกลบฝุ่นนี่ก่อนนะครับ เพราะฝุ่นนี่มันรอ เดี๋ยว ลมมานะครับลมมามันจะไปกับลมหมดนะครับผมต้องมาไล่กลบฝุ่นก่อนนะครับ นี่นะครับท่าน นะครับทุกท่าน ก็ได้เดินทางมาถึงเสร็จนะครับผมในสวนนี้นะครับ กว่าจะเสร็จก็โอ้โหปาไปก็ประมาณ6 โมงเกือบ1 ทุ่มแล้วนะครับผม นะครับ นี่เลยครับผมทุกท่านดูเวลานะครับเห็นไหมครับ 6:49 นาทีแล้วครับผมโอ้โห เพิ่งจะเสร็จนะครับ สวนก็เป็นแบบนี้สวนนะครับผมเห็นไหมครับ ก็ป่าไปจนสะค่ำเลยนะครับผม แล้วก็ผมจะไปอีกสวนหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเขาย้ายฝุ่นใหม่แล้วครับผม นี่ครับเสร็จเวลาเสร็จเรียบร้อยก็จะสวยงามแบบนี้นะครับผมเป็นร่องเป็นร่องอย่างนี้นะครับผม ครับเป็นร่องสูงๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม สิ้นสุดจบตรงนี้นะครับผม จบเรียบร้อยครับ โอเคนะครับทุกท่านเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ ท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับทุกท่านเดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่นะครับ สวัสดีครับผม